อ่าสวัสดีค่ะพี่พิมพ์พี่โต้งค่ะ วันนี้เรามีภารกิจอะไรกันบ้างคะ
วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่โรงงานผลิต เครื่องทำขนมจีบ เครื่องทำเกี๊ยวซ่านะครับ อ่าโรงงานนี้เขาเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบสาม ปีนะ
ยี่สิบสามปีแล้ว
อ่ามีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นโรงงานลำดับหนึ่งของประเทศจีนเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ทำเครื่องแบบระบบขนมจีบเกี๊ยวซ่าพวกนี้เลยนะครับ
ขนมจีบ
อ่าเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการแปะทำแป้ง แล้วก็เรื่องการทำโมลนะครับ แล้วก็เครื่องจักรที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ เรามีแพลนงานที่จะไปดูอ่าเครื่องจักรที่โรงงานผลิตเครื่องเยลลี่กัมมี่ เจ้านี้พิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขามีเครื่องที่มีเครื่องขนาดเล็กนะครับ เป็นเครื่องที่อ่าสามารถที่จะทำในธุรกิจเริ่มต้น แม้กระทั่งครัวเรือนนะครับ สามารถที่จะทำเครื่องพวกนี้ได้ หรือสั่งซื้อเครื่องที่เป็นลักษณะขนาดเล็ก จนถึงขนาดใหญ่ ใหญ่ถึงใหญ่มากนะครับ เป็นลายผลิตที่เป็นประเภท สามสิบสี่สิบ เมตรเลยก็มีนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
เราติดตามครับ ขอบคุณครับ